สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ วันนี้เรา ก็อยู่ในงาน
สวัสดีอ้อยกรบ
ประเพณีแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษนะคะ
สวัสดี
อันนี้ก็จะเป็น
เคารพ
ชุดการแสดงเจรียงกันตึมพื้นบ้านนะคะของ
พระยาสุรินทร์ ภักดีศรีนรงค์จางวาง
จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ในประเพณีแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษ
ไอแนว
หน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทรภักดีศรีณรงค์จางวาง
ปัญหาแต่สาขากันกินตรึม
ในวันที่สิบเก้ากันยายน
จึงรีเกร
สองพัน
ินศิลปะสุรินทร์บ้านเรา
ห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาชม
แต่แม่ได้เอากู
บรรยากาศการแสดงเจรียงศิลปะวัฒนธรรม
ระสาตุง ไปโกนเรือ
อีสานใต้ของ สุรินทร์กัน เชิญรับชมได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
โอ้ยปลึงเปลี่ยนประเทศไทย เลิกเยี่ยมได้ดับเข้ารบใจตา เรียมได้ดับเข้ารบ ใยตาระโหดระบดผู้นำข้างท้องถิ่นผู้นำข้างชุมชน ระโหดระบดดอลตีน ปัญจำผู้นำวัฒนะแม่เวยดอก ธรรมในตูนเนี่ยทมในปรอ นี่ เยจ้านี่ไอ้ทำไมนี่ไอ้เบสนี่ไอ้ชงาไอ้ดัลบานประจุมโอ้ อัลเปรกุล โดยตาแค่เป็นเอาอางาผมเยิงนังจูนกันเจอจูนหอยข้างโดนตา แดลแม่เอาบัน พระบรม ดังล่วงหลับเต่าโยชนำเมยมันเด้งเต่าเดาแม่เวย ตรงนาบางที่ก็ จับนาดเกิดเบยมันทา บทประหดดอยนังเตียวได้จับกำเนิดก็มันนากนเจ้า เอ้ยมาเรียมได้ดับสมสมัตินังสมสมาสมบอยสันเลียโตแกร่งมือยางเวียจลางปิน เวียจโลใบย่างลุยนาโหปนย่างมันเศร้า ตั้งพึกนึกดอลคุณครู ឧបឆាដែលបាព្រឺស័កព្រឺសិទ្ធនៅតាមរាឋានព្រាពីរំតពិសាអង្គខ្ញុំបង្គំលលឹកគុណព្រះពុទ្ធកង្ព្រះធម៌ព្រះសង្ឃស្រែបនគុណកមហាទងន់គឺគុណខាងមេដានៅហើយ
ศิลปะ
បៃ
การแสดงเจรียงกันตรึม
តា គុណ គ្រូ ឧបឆាដែលចាប់ដៃ
เป็น
ខ្ញុំអុយ ថរ អញ្ជើញស្អាតគុណ គ្រូ អនុសវណ្ណព្រះកម
อีกหนึ่งแขนงของ ชาวสุรินทร์ เขมรถิ่นไทยนะคะ ที่แสดงกันมา
ម វា ចាគុណថាវថតសរ
ยาวนานแล้วนะคะทุกคน ก็จะนำศิลปะต่างๆในการแสดงเช่นเจรียงกันตรึม
វេ រា ត ព្រះអង្គ អ្នក ឆ្លាតសាទេ
นะคะ มา
ទាំងបូន ចុះ
ในท้องถิ่นต่างๆนะคะทุกคน
មក ស្វែ លូនអ តងទាំង អាអា អេហិ សម្បត្តិ បត្តិ
ก็เราจะเห็น ในงานต่างๆประเพณีต่างๆก็จะมี
ហិ
การละเล่นพื้นเมืองนะคะของ ชาวเขมรถิ่นไทย
ម៉ាក់ ម៉
นะคะ ใน
ាឆាប់
เขตอีสานใต้นะคะ
ឆាប់ ប្រញាប់នឹង គ្រូ ហាកុំ សោក នឹងយូ
ก็จะมี บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะก็จะมี
រឡើយភី ភា
บางจุดที่นำประเพณีกระเรียงกันตรึม
រក្សា គ្រូណា បង កូន ងា ឈ្នះមៀខាង ស៊ី ត្រូវមក រៀម ដៃ
มาแสดงในงานต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็น อีกวัฒนธรรมหนึ่งของ
ទៀង ដប់ខលឹក ប្រណំជើនៅ អយ
ชาว สุรินทร์ นะคะเขมรสุรินทร์ถิ่นไทยนะคะทุกคน
គ្រប់ ទៅអេសៃកាំង កូន ហើយ ជូនទៅ ព្រះ អប ធម្ម
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนรับชมจนจบรายการเลยนะคะ
ឆ្អិនកូនហើយជូន
ท่านรับชมจบแล้ว
ព្រា សត ថា ត សៃនឹង កូន ហើយ ជូនទៅ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ
ខាង ព្រះវិន័ យអញ្ជើញ ទ្វា របត់ អញ្ជ
ไว้เลยจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ
ើញ
เดี๋ยวเราชมการแสดงจนจบรายการกันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ទ្វារបាំងថាអញ្ជើញទ្វាអញ្ជើញ
เป็นการแสดงท้องถิ่นเจรียงนะคะทุกคน
អរហង្គ មក ជួ យ
ประเพณี
រក្ស
ของชาว
ាអេ ហិងអ
เขมร ถิ่นไทยนะคะ
ើយ យន្តតាំង
เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ โอเคค่ะ
អាអេកាំងអយន្តងហើយណែវើយទាំងដប់ក្របក្រានក្រវានឧបឆាប្រុសឧបឆាស្រីអយមកឧបឆាធំលោកអោថៃរូងខងអាងាជួយពិភពខាងរក្សាអាធងឆៃស្រែបៃមិនអងអឺអឺអងអឺអឺអឺ ក្រនស្រេចសម្រេចនឹងអវសានក្រាន់គ្រួលសម្រេចអវសានកែវតាក្រមុំបងណាផ្លូវមើលទីតម្ដងកណាច់វាសនាជុំប្អូននាងអើយសិនជុំបងប្រកាសប្រាប់រងទៀតថាថ្មីអញ្ជើញទៅចុះពីអូនហើយខាងនាងស្រីអញ្ជើញទៅចុះពីអូននាងស្រីសวัสดีតាយាយអញ្ជើញនាងស្រីមកទឹកបងមកទៀតម្ដង។
លឺពីស្នេហ៍ឆ្លាតបងលឺពីស្នេហ៍បងបានឆ្លាតឆ្លាងសុំក្រអោក៏គួយថ្ងៃនេះជរីកូនប្រុសចម្រៀងកូនស្រីមួយច្រៀងនេះឯណៃទៅវត្តវាយអារាកាងនេះឯញើយលើអូស្នរងចាំវាងសាងនេះផងមឹងស្រេនខាងយើងមិនរណេរដោខែវិញទីខាងក៏គួយជីកូនប្រុសអូនដើ កូនស្រីបានមួយច្រៀងនេះឯណៃទៅវាយខាងលោកតាបងនេះនេះចម្រៀងខាត់ក្លែមអូអន្តេជន់ចាំកូនភ្លីច្រៀងខាងកូនស្រីម៉ូតេមានតែជាអ្នកមិនវាងទេតាទេយាយច្រៀងកូនស្រី។